สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ได้เข้ามาพันทิพย์พลาซ่าอีกเช่นเดิม เอาคอมมาลงโปรแกรมใหม่ค่ะ เราจะมาดูกันที่ว่าหลังจากที่ลงโปรแกรมใหม่แล้วเนี่ย ภาพมันจะใสมันจะชัดเจนกันไหม คราวนี้เจ๊เกียวคงไม่อ้าปากค้างอีกแล้วล่ะค่ะเจ๊เกียวกำลังเดินล่อๆไปนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นไปถึงชั้นห้านะคะ ที่เป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ จะขึ้นไปโหลดโปรแกรมใหม่กันค่ะ คราวนี้คงจะเป็นหยาดได้ภาพที่ชัดคมแจ๋วใสกันบ้างละทีนี้ ต้องแก้ไขอุปกรณ์นิดหน่อยนะคะ เพื่อความบันเทิงกับเพื่อนๆออกสู่สายตา เจ๊เกียวจะก็ถ่ายรูปนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เก็บเลยค่ะ เห็นไหมคะภาพความประทับใจเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกัน เพื่อนๆสังเกตไหมคะ จะไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านเลย ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังสุ่มเสี่ยงอยู่ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ แมสต้องพกค่ะ พกไว้นะคะ เป็นประจำอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยเพลินตาเพลินใจเลยทีเดียวค่ะ เปิดหูเปิดตากันนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านอยากให้เพื่อนๆมาชมนะคะ กับสิ่งที่เจ๊เกียวมอบให้วันนี้ ภาพความประทับใจกับทัศนียภาพ กับสินค้าหลากหลายบนห้างพันทิพย์แห่งนี้ กว่าจะไปถึงชั้นคอมพิวเตอร์เห็นไหมคะ โอ้โห เพลินตาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาเดินเลื่อนดีกว่า แล้วมาชมภาพกัน เห็นไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เจ๊เกียวพยายามนะคะ นำภาพความประทับใจนี้ฝากเพื่อนๆ หวังว่าคงถูกอกถูกใจกันนะคะ มาต่อค่ะ มาต่อ เอาคอมพิวเตอร์ไปลงโปรแกรมแล้วนะคะ ตอนนี้บอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงค่อยมารับนะคะ ไปลงที่ร้านเนี้ย ตอนนี้เราทำอะไรอะ ว้าย ไปหาร้านนวดดีกว่า นวดฝ่าเท้า เออ ในรอบปีเลยนะคะ เขาบอกว่าอยู่ชั้นห้าหรือชั้นหก นี่ชั้นห้าแล้วนะคะ อืม ชั้นห้าไม่มีอะไรเลย น่าจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อืม ชั้นนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเท่าไหร่เลยนะคะ ว้า จะพูดไปแล้วเศรษฐกิจเนาะ เห็นไหมคะ คอมพิวเตอร์เพียบเลยค่ะ วันนี้มานะคะ มาให้เพื่อนๆชมตลาดคอมพิวเตอร์กัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มากมายก่ายกองเลย แจ๋วค่ะ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ ก็ขึ้นบันไดดีกว่า โล่งเลยเห็นไหมคะ เมื่อก่อนนี้นะ คนเยอะมาก นี่ค่ะศูนย์อาหารเห็นไหมคะ อืม ขึ้นบันไดออกกำลังกาย <laughs> พาเพื่อนๆขึ้นไปนะคะ ไปนวดฝ่าเท้าสักชั่วโมงหนึ่งคลายเครียดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยลงมาข้างล่างก็เอาคอมพิวเตอร์ของเราที่เรามาลงโปรแกรมไว้ อืม เนี่ยค่ะมาถึงแล้ว กำลังมองหาร้านนวดอยู่ จะมีไหมนะ โล่งเลยเห็นไหมคะ อา น่าจะอยู่แถวๆนั้นเจอแล้วค่ะร้านนวดน่ะ นวดสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ อืม นี่ไงเจอแล้วร้านนวดนะคะ เข้าไปนวดกัน